สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้มายืนกันอยู่ในครัวนะคะเปลี่ยนมุมนิดหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชายคุณยอด จะพาคุณยอดทำอาหารซิวันนี้
อืม
ด้วยเมนู ส้มตำหรือว่า ตำแตงนะคะ เพราะว่าโตโต้ไม่มีมะละกอนะคะมะละกอหมดไปแล้ว ก็จะตำแตงนะคะ จะ ให้แก โชว์ฝีมือครั้งแรกของแกเลยสำหรับการตำส้มตำหรือว่าตำแตงก็ว่าได้นะคะ ไปเบิ้งนำกันเด้อค่ะว่าฝรั่งสิตำแตงครั้งแรกในชีวิตเป็นแบบใดนะคะสิแซ่บบ่แซ่บนะคะ
อืม
One moment chili เอียด
อืม อืม
พริก
อืม
ไทยแซกพริก
พริก
Chili อย่า knoflook กระเทียมนะคะ
Knoflook อืม
garlic นะคะ
Yes.
ใส่เข้าไปนั่นนะคะ
Ja.
แล้วก็โตโต้ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำตาลให้แก
อืม
ใส่ลงไปเลยให้แกตำพริกก่อนนะคะ โอเค
อืม
ป๊อกป๊อกมา
Ja. Oh.
ผสมนะ
Ja, ja, ja.
ระวังระวังเข้าตานะจ๊ะ
อืม อืม
นะคะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนะคะ One moment สำหรับโตโต้เองก็กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ ใส่พริกแค่ 4 ลูกพอนะคะ ผงชูรสผงนัวค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัว
ปองนัว แซ่บแซ่บ <laughs>
แซ่บแซ่บโอเค ป๊อกป๊อกไป ตำลงไปค่ะ อยากจะทำครั้งแรกนะคะสำหรับคุณผู้ชายตื่นเต้นเหลือเกินค่ะ เอา แหลกหรือยังโอเคหรือยัง
Ja.
โอเค
Mhm.
ต่อไปนะคะ มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะเขือ
มะเขือ
เทศ
เทศ
tomato นะใส่ลงไปเซต tomato เอียด
Tomaten. Ja. Ja.
ใส่ลงไปค่ะ แต่ก่อนอยู่ไทยน่ะกินได้ครับเผ็ดขนาดไหนเผ็ดนุนิสุฮัตเผ็ดโสลมโสตายก็กินได้สมือบ่ได้ครับพริก 3-4 หน่วยกับพ่อแล้วนะคะ ท้องกระแดะไปแล้วค่ะตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกเมืองนาค่ะทุกคนค่ะ ใส่มะกอก มะกอก
มะกอก
มะกอกก็ใส่นะคะทั้งหั่นทั้งสับแล้วค่ะ มะนาว
มะนาว
สลบ
Citroen.
stop stop
Oh.
มันตำว่าแตกได้ตำมะกอกอ่ะ
<laughs>
เอา มะนาวอย่ามัดเซล
Ja.
เซตลงไปมะนาว
Mm.
เลมอน
Lemon.
กันโคยอิน
Ja.
อโซอย่า ดิ
Mhm.
โตโต้ชอบเปรี้ยวๆหน่อยนึงนะคะจะได้สวงๆนะคะเหมือนเป็นหวัดไม่หายสักทีก็เลยกินทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวหน่อยนึงวันนี้นะคะ
Mhm.
ทำ
Ja.
เอียดดูเลย
Ja, ja, ja.
นะ ขอด้วยไลดิส
Ja. Dat.
อยากตำก็ตำค่ะ สต็อปมา
Ja.
ใส่ปลาแดก ปลาแดก
ปลา ปลาแดก
ปลาร้าอินไทยแซกปลาร้า
ปลาร้า
อีสานแซกปลาแดก
ปลาแดก
เอา
Mhm.
ใส่ลงไป
Ja.
Twee lepel
Twee lepel.
2 ช้อนค่ะ Twee lepel 2 ช้อนอย่า twee keer ขนุกจึกนกเกีย จากน้ำปลาร้าคุณแม่อะไรก็ช่างเถอะนะคะโตโต้ก็ได้มาจากเมืองไทยเรา6 ขวดค่ะก็คงจะได้กินไปจนถึงครึ่งปีหน้าอยู่นะคะนี่นิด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  แล้วก็น้ำปลานิดน้ำปลา
น้ำปลา
fish sauce นะ
Vis. Mhm.
เทพารอส
Hoeveel?
ใส่ไป half lepel ไม่กิน ใส่ลงไปครึ่งช้อน โอเค genoeg ละไปจำนั่นแหละ genoeg นะคะ enough ค่ะหรือว่าพอแล้ว
พอแล้ว
เอาตามทีนี้เราจะดูอะไรดิขมเมงขมเมงครัวควนถึกมาใกล้ๆ dichtbij นั่นน่ะยาเสเหตุคือย่านโคกย่านสากและถอยขามันสิว่าแล้วว่าทัวนะคะ
อืมอืม อืม อืม
เริ่มจมให้กันแล้วนะครับพี่น้องค่ะ โอ้ย
<laughs>
เอาตามลงไปเดี๋ยว
อ้า
เอารวนรัวรัวอย่ารัวเอียด เข้าที่เข้าทางแล้วใส่แตงลงไปปังมา
Mm. Mm.
เอา
De rest?
ยาออเลส
Alles?
ยาใส่แตงลงไป
Mm.
ดิดใส่นุ่มตำแตง
Tam tang.
ตำแตง
Tam tang.
เอาไปงอเซ็กซ์ไอ cucumber salad อนอด
Komkommer.
Komkommer ภาษา ดัตช์เรียก komkommer ภาษาไทยเรียกแตงกวา
In Dutch. Komkommer. Tenkwa.
Ja นี่แหละตำแตงอยู่คันขเบิกเมเลโป
Mm. Mm.
ใช้ช้อนด้วยค่ะคุณเอา นี่
Mm.
You do like this and yeah hope this so hard นะ
Oh. Oh.
You do like this
Oh.
สอนนิดนึงนะครับพี่น้องว่าได้สอนกันก่อนนะคะ เอา เนี่ย like this
Ik zie altijd heel hard.
Ja, nee andere som ja heel hard เลยแกบอกว่าแกเคยเห็นตัวตำแต่ก่อนมันก็ตำป่นตำปลาเนาะก็อาจจะตำแรงๆนะคะ อันนี้ตำแตงถ้าตำแรงมากมันก็จะเอา you maak zo hard voor komkommer คันวิ่งโย โอกเนาะ
Ja, komt, ja.
เพราะมันมีน้ำนะคะ แซบไม่แซบก็ต้องแซบคนตำคงไม่กล้าชิมนะครับเพราะว่าแกกลัวพริกอยู่แล้ว แกไม่กล้ากินเผ็ดนะคะสำหรับแฟนตัวเองนะคะ มะละกอก็ซื้อมาก็หมดไปแล้วนะคะ ผ่าสามผ่าสี่นะคะตำทีละครั้งนะคะ วันนี้ก็อาจคนตำก็อาจจะไม่กินคนกินก็อาจจะไม่ได้ตำนะคะ โอเค proef สิ
Ja.
test ดูสิ ฝรั่งตำ
Nee, jij proeft maar.
You cannot นะ
Nee.
แกเห็นพริกแกจะตายก่อนแกว่า
Pet? Pet?
ก็โอเคอยู่นะ
Ja?
One more klein beetje
Van deze?
เยอะ น้ำปลานิดหน่อย เนี่ย
Oh, halve?
เยอะใส่น้ำปลาลงไปอีกแล้วกัน โอเค พอแล้ว
Mhm.
ปลาแดกมา
Deze ook?
Yes.
Hoeveel? Eén?
Half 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 klein beetje พอแล้วไป
Ja.
ทีนี้ก็ล้างซ้ำดูชั่วชั่วชั่วนะคะ I teach you again first time นะ later not นะ
Ja, oh.
สอนเธอครั้งเดียวนะ วันต่อไปถ้าเธอจะตำส้มตำโชว์เธอต้อง ทำเองแล้วนะ พอแล้ว เอา ปักมา
Mm.
ดูมาคลิกคลิกคลิก
Ja.
เยอะ เยอะ ว่าต้องย่านสากเก็บปวดแห้งๆไปโลด โอเคลงไปนู่นสากไปนู่นเลยนั่นแหละ
Ja.
เดี๋ยวค่อยล้างซ้ำเฮีย ใส่จานมา
Wacht. Even goed doorroeren.
<laughs> มา
Mm.
แกไม่กล้าชิมหรอกค่ะทุกคนขาแกกลัวพริกอยู่แล้วนะครับแฟนโตโต้แกกินเผ็ดไม่ได้แม้แต่นิดเดียวนะคะ เห็นฝรั่งของเพื่อนของใครหลายคนกินพริกได้ชิมได้อะไรได้อาหารไทยเวลาเราทำก็ดีใจด้วยนะคะอย่างแฟนโตโต้แกไม่กล้ากินแกก็ไม่กินเอาซะเลยนะคะอะไรก็เหมือนกันเวลาไปเมืองไทยเหมือนกันถ้าแกไม่กล้าชิมไม่กล้ากินแกกลัวแกก็ไม่กินเลยนะคะแต่ก็ดีสำหรับเขาถ้ามีปัญหาขึ้นมาปวดท้องปวดไส้ มันก็จะยากเราอีกนะคะ วันนี้ก็มีนี่แหละค่ะปรับเปลี่ยนไปด้วยนะคะนั่งคุยกันบ้างให้คุณผู้ชายทำนู่นทำนี่บ้างนะคะให้ออกกล้องบ่อยๆหน่อยนึงจะได้ชินนะคะ
<laughs>
ตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วบอกว่าฉันจะให้เธอตำแตงนะคะครั้งแรกของเธอ
Oh,
For you first time what you think
first time. Goed. อร่อยมากๆ
<laughs>
<laughs> Mm.
ครั้งแรกนะคะ
Mm.
เอา What you think about Thai food difficult or not
Ja, heel moeilijk.
มุ้ยลึก
Ja.
โอ้แกบอกว่ามันยากแกว่านะ
Wat is moeilijk in Thai?
ยาก
Ja,
ยาก
ยาก
ยากมาก
ยากมากมาก
ยากมากๆเอา
<laughs>
นิดมุยลึกกับรุ่นไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก
ภาษาเนเธอร์แลนด์เขาว่า moeilijk นี่แปลว่ายากนะคะ
Niet moeilijk.
หรือว่า difficult ของภาษาอังกฤษนะคะ
Mm.
เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะตำแตงรวมใจไทยเรานะคะมาแซ่บมานัวด้วยกันเด้อจ้าทุกคนค่ะ
Mhm.
โอ้มีกระถินด้วยเดี๋ยวจะเอากระถินโรยนะคะตัวได้กระถินมาแพ็คหนึ่งพอดีนะคะก็จะโรยลงไปหน่อยนึงนะคะจะได้กลิ่นอบอวนหน่อยนึงนะคะหอมชื่นใจนักแรค่ะมาแซ่บมานัวด้วยกันนะคะ
Oh.
<laughs> กินไหมคุณยอดกินไหม
กินไหม
ยายนิด
นี่
<laughs>
เผ็ดเผ็ดเผ็ดมากมาก
เผ็ดมากๆยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนต้องลาลงไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ
อืม สวัสดีครับ
ทุกการติดตามนะครับ FC
ไป
บ๊ายบาย